นะครับ ส่วนคณะกรรมการเฮาส่วนหนึ่งอยู่บนบริเวณศาลาการประเรียนนะครับ เรียนเชิญนะครับอีกส่วนหนึ่งก็รอบอีกรอบสองนะครับและรอบสามนะครับแบ่งเป็นชุดนะครับ แต่ละชุดก็มี นะครับคณะลูกหลาน ญาติพี่น้องเฮาทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาครับร่วม กิจกรรมวันสำคัญทางประเพณีทางศาสนา วัน ตัก ก็ได้เสด็จลงจาก ชั้นดาวดึงส์ผ่านบันไดเก้าทิศ เพื่อ ลงมาโปรดโลกมนุษย์ ซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11เราชาวพุทธและประชาในช่วงเขาหรือจำพรรษา นี่คือประวัติย่อๆนะครับตำนานบ้านออกพรรษา หลายท่านหลายคนนะครับ คงจะ ได้นะครับศึกษามาแล้วเนาะทุกท่านนะครับเพราะว่าจะเป็นนักเรียนนะครับชั้นผู้ท่องเฮาครับ ภาพที่ ท่านเป็นลงนะครับถ่ายวิดีทัศน์ถ่ายวิดีโอไว้แล้ว จะนะครับส่งนะครับไปทั่วประเทศนะครับ ลูกหลานเฮาก็จะได้เบิ่ง นะครับเดี๋ยวเห็นกล้องกันครับ ยิ้มๆจักน้อยนะครับเบิกบานนะครับ รอบนะครับ อีกท่านนะครับอดีตท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับร่างร่ำนะครับไป ร่ำนะครับบุญละครับยุพระใหญ่ตัวนะครับ มอบหมายทางนะครับ วีรัตน์บุญเลย กราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับที่สละเวลาที่มาร่วม ตักบาตรเทโวในมื้อนี้ส่วนตำบลโนนสร้าง นะครับ ลองไปลงสลิดโนนใหญ่นะครับขออนุญาตนะครับ พี่น้องเข้า ตั้งใจมากในมื้อนี้ครับ เป็นสิริมงคลกับ ตนเองครอบครัวและอาชีพการงาน หายทุกข์เนาะหายโศกหายเศร้านะครับ จัดระบบตนเองให้ได้นะครับ พี่น้องครับบ่มีผู้ใดครับที่จะบ่มีปัญหาอุปสรรคเนาะ ปัญหาอุปสรรคก็มีพ่อคุณแม่ ลูกหลานนะครับ เพื่อให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในทายทานแล้วกลับมาบ้างข้าวสารอาหารแห้งเนาะนะครับ รอบที่สองนะครับ ขอบคุณ หลายๆครั้งนะครับโดยเฉพาะนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เฮ้าครับเป็นตัวอย่างนะครับ ครับ โมแมนผู้อาวุโสโมแมน อันเป็นมัคคทายกปัจจุบันเฮาครับ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนกลางครับ ท่าน วิชัย บุ้งทองนะครับ แต่ละยุคแต่ละท่าน ผู้ใดครับ อาจจะอยู่ในช่วงพัฒนา มากน้อยแตกต่างกันไป นะครับ เพราะนะครับเราต้องอยู่ข้อจำกัดของนะครับระเบียบข้อบังคับ อยู่ข้อจำกัดของงบประมาณนะครับ ทุกท่านที่เป็นผู้นำหมู่บ้านล้วนแล้วแต่มีสิทธิ์ โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางไกล ทางไกลอย่าลืมครับ ให้นะครับเดินทางโดยครับ ต่อไปรอบที่สาม